กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกม Fortune Tiger อีกแล้วนะ วันนี้ผมนำทุนมาที่ สี่ร้อย บาทครับ จัดไม้เริ่มต้นไปที่ สิบ บาทนะ เทอร์โบไปด้วยเลย แล้วก็ฮะ สิบหมุนเหมือนเดิม อ่านึกว่าจะโดดนะ โอเคครับ ได้ส้มมา หก บาท เอ้าหูวายมาเป็นแถว โอ้โหวายมา เอาก้อนทองมาว่ะ ประทัดด้วยนะ big win ไปที่ สองร้อยสิบ บาทนะ อ่าเปิดหัวมาแบบนี้ก็ดีฮะ สวยๆ โอเคครับ หมดไป สิบ หมุน อ่าฮะ ได้ประทัดมาสิบ บาทนะ โอเคครับ มา ปรับไม้ขึ้นเป็น ยี่สิบ บาทเลยนะ แล้วก็ สามสิบ หมุนไปฮะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ได้ประทัดมา ยี่สิบ เอาส้มอีก สิบสอง บาทไปดิ เอาหูยก้อนทองมา สามก้อนนี้ก็สวยดิ big win ไปที่ สี่ร้อย บาทนะ อ๋อ วายมานะเมื่อกี้ อืม วายไปอีก เอาโอเคครับ ได้ประทัดมา ยี่สิบ เอาหูยส่งคูณสิบมาว่ะจังหวะนี้ ยังไง เท่าไหร่ big win ไปที่ หกร้อย บาทนะ อ่า เอาเรื่อง ไปต่อฮะ ยังไง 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 โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยนะ อ่า โอเค ก้อนทองมาสามก้อนแบบนี้ก็ดีฮะ big win ไปที่ สี่ร้อย บาท โอเคครับ มา อ่า ส้ม สิบสอง บาทนะ เอาส้มอีก ยี่สิบสี่ เอาซองแดงอีก สามสิบสอง บาทไปดิ เฮ้ย เอาโดดไหม ไม่โดดนะ โอเคฮะ มา ขอสิบหมุนก่อนเปลี่ยนไม้อะ อ่าฮะ ส้มไป สิบสอง บาทไป ประทัดไปอีก ยี่สิบ อ่า ส้มไป สิบสอง บาท โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ๋อ สองแดงไป สามสิบสอง บาทไป เอาประทัดอีก ยี่สิบ โอเคฮะ เปลี่ยนไม้เป็น ห้าสิบ บาทเลยนะ แล้วก็ สามสิบ หมุนเหมือนเดิม ยังไง ยังไง อ่า สองแดงมาดี แปดสิบ บาทไป เฮ้ย อย่างเงียบสิสอง อุ้ยหมุนนานจัดเลยนะ มาโดดไหมไม่โดด ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหอะไรครับ ไม่โดดเลยนะ อ่าโอเคได้ส่งมาหกสิบบาทไป อ่านี่มาสักทีสองแดง คูณสิบเลยนะ super mega win ไปที่ สี่พัน บาทนะโอ้โหมาทีเดียวก็ สี่พัน เลยอ่ะ อ่าโอ้ยวายมาเป็นแถวเลยนะ อ่าได้ส่งไปอีกเก้าสิบบาท โอเคฮะ กดกันไปก่อนเอ้าก้อนทองมาดีสามก้อน big win ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะ เอ้าโหก้อนทองมาอีกแล้ว โอ้โห big win ไปที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะ อ่าฮะได้ส่งมาสามสิบ ไปจัดก่อนสิบหมุนก่อนเปลี่ยนไม้เหมือนเดิมเอ้าโอ้โหหมดแต่พูดคุณส้มคุณสิบเข้าเลยนะ โอเคฮะ big win ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ โอ้โหรู้สึกว่าคุณสิบบ่อยมากนะ โอเคฮะได้ส่งมาสามสิบ ยังไง อ้าวโอเคก่อนทองมาสวยงาม big win ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะ โอเค ไปยกมาอีกสองร้อยห้าสิบบาทนะ มาขยับไม้กันเลยนะเป็นหนึ่งร้อยไป แล้วก็จัดไปสามสิบหมุนนะ อ้าวอ้าวไม่โดด โอเควายมา สวยวายมาอีกแล้ว อ้าวสวยฮะเสือโดดป่ะเฮ้ยยก อยากได้คูณสิบนะ จะได้หรือเปล่า แต่รอบที่แล้วผมแบบว่าเล่นได้นะแบบว่าสวยเลยนะ เอ้าเฮ้ยเหลือตัวเดียวว่ะเฮ้ยยังไง ยังไงโอ้โห ตัวเดียวเองนะ โอ้โห โอเคฮะ big win ไปที่ สองพัน บาท มาไปต่อดีกว่าฮะ โอ้โห จะหมุนนานไปไหนครับเนี่ยอ่าก้อนทองมาว่ะสามก้อนไป big win ไปที่ สองพัน บาทนะ อ่าเดี๋ยวส่งไปอีกหกสิบบาทไปอืมส่งไปอีกหกสิบ อ้าวยกไม่ดิ ห้าร้อยไป อ่าส่งไปอีกหกสิบ อ่าโอเคฮะสวย มากดไปสักหน่อยนะ เอ้า โอ้โห สองแดงว่ะ เฮ้ย สองแดง มา คูณสิบไปเลย เอ้า ตัวเดียวนะ มา สวยงามครับ โอ้โห แปดพันไปนะ super mega win ไปที่ แปดพัน บาทนะ โอเคครับ สวยงามเลยครับ อ่าฮะ ไปกันต่อนะ อ้าว โอเค วายมา อ่า เรามาจัดสิบหมุนก่อนเปลี่ยนไม้นะ เอาจะหยกว่ะ ห้าร้อยไป เอาโอ้โหโดดอีกแล้ว เฮ้ย มา คูณสิบไหม จังหวะนี้ โอเค ยังไง สวย เหลืออีกสองตัว มา สวยงามครับ โอ้โห จัดให้ตามคำขอเหมือนเดิม อย่างสุดอะครับ big win ไปที่ สามพัน บาทนะ ปั๊บ ยังไง อ่า โอเคฮะ ได้ถุงทองมา สองร้อย นะ เอา ยกไปอีกดิ ห้าร้อย ไป ขยับไม้กันเลยนะ สี่ร้อย ไป จัดไป สามสิบ หมุน อ้าว ถุงทองมา แปดร้อย ไปดิ เอา โดดอีกแล้ว โอ้โห โดดดีจัดเลยนะ มา ยังไง คูณสิบป่ะ เอา สวยงามครับ โอ้โห super mega win ไปที่ สองหมื่น บาทนะ โอ้โห ปั่นยังไม่ถึง สามสิบ หมุนเลยนะ ได้ประมาณ สาม หมุนเองหรือเปล่า โอเค โอ้โห วายมาเป็นแถวเลยนะ มา โอเคครับ สวยงาม เอา ประทับอีก สี่ร้อย นะ โอเค ผมขอตัดเป็น สิบ หมุนเลยนะ มาฮะ โอเคฮะ ยังอยู่ที่ไม้ สี่ร้อย เหมือนเดิมนะ หรือใครจะลดเบ็ดก็ได้นะ แต่ผมแบบว่าไม่อยากลดนะ แบบเผื่อมันมีตัวหลงแบบเสือโดดเข้ามาเงี้ย โอ้โห จะได้แบบว่าเฮเลย อ้าว แบบนี้ไงครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเลยนะ เนี่ยครับ มันจะแบบมีตัวหลงมา มาแบบเนี้ย super mega win ไปที่ สองหมื่น บาทนะ โอ้ย อ่า โอเคครับ อ่า กดไปสักหน่อย โอเคครับ ไปส่งมา สองร้อยสี่สิบ บาทนะ มาฮะ ขยับไม้ไป หนึ่งพัน บาทไปเลยนะ แล้วก็จัดไป สามสิบ หมุนเหมือนเดิม มา โอเควายมา ยังไง โอ้โห วายมา เอาส่งไปอีก หกร้อย บาท เอาส่งไปอีก หกร้อย นะ อ้าวเสือโดดว่ะเฮ้ยประทัดด้วย มา ต้องคูณสิบแล้วจังหวะนี้หนูสวยงามครับโอ้โห จัดให้ตามคำขอเหมือนเดิม super mega win ไปที่ ห้าหมื่น บาทนะ โอเคฮะมา โอเครับทับมา หนึ่งพัน บาทนะเอาส่งอีกหกร้อยไปดิ ยังไงอ้าวแต่วายนะ โอเคครับผมว่าผมได้กำไรพอสมควรนะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ